คนลาวที่ทำงานอยู่ในประเทศไทยบางคนเนี่ยยังไม่เข้าใจคำว่า MOU นะ ยังจะถามว่าทำ MOU แล้วทำไมไม่มีสิทธิ์เท่ากับคนไทย เอ้า มันจะมีสิทธิ์เท่ากับคนไทยได้จั่งใด มัน MOU มันบ่แม่นสัญชาติไทย ສະບາຍດີ สวัสดีครับ ทักทาย FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโยครับพี่น้อง ณ ประเทศแคนาดาครับ ตอนนี้เวลา 5 ทุ่ม ทางเมืองไทยก็ประมาณบ่าย 2 ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์คอมเมนต์กันเข้ามาหลายๆ ครับพี่น้อง สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ สำหรับคลิปเนี่ยครับพี่น้อง ก่อนอื่นเนี่ยต้องมาทำความเข้าใจนะครับพี่น้อง มีคนลาวหลายๆ คนติดต่อหรือว่าคอมเมนต์ไปที่บริษัทรับทำ MOU ระหว่างไทยลาว อย่างเช่นนะครับพี่น้อง ลองฟังคลิปนี้เด้อครับพี่น้อง
ຄືບໍ່ໄດ້ສິດເທົ່າທຽມກັບຄົນໄທ ເຮັດ MOU ລາວ ພະມ້າ ກຳປູເຈຍ. ເຮີ້ຍ ເຂົ້າໃຈຜິດແລ້ວເນາະທຸກຄົນເນາະ. ໃນການເຮັດ MOU ກໍຄືໃບອະນຸຍາດເຮັດວຽກທີ່ຖືກຕ້ອງຕາມກົດໝາຍໃນປະເທດເຂົາເນາະ. MOU ມັນຄືການເຊັນສັນຍາລະຫວ່າງປະເທດ ກໍຄືນຳເຂົ້າແບບຖືກຕ້ອງຕາມກົດໝາຍນະ ບໍ່ແມ່ນວ່າໃຫ້ມີ MOU ແລ້ວຊິໄປຮຽກຮ້ອງສິດໃຫ້ເທົ່າທຽມກັບຄົນໄທເນາະ. ຢ່າຫາຄຸກໃສ່ຫົວເດ້ເນາະ ດຽວກໍວິວວິວວິວ ຕມ ຈັບ ຕຳຫຼວດຈັບໃສ່ຄຸກຫັ້ນເນາະ. ເຮົາບໍ່ໄດ້ສ້າງຄວາມວຸ່ນວາຍໃຫ້ກັບປະເທດເຂົາ ເຮັດໜ້າທີ່ຂອງເຮົາໄປ ແລ້ວກໍເຮົາໄດ້ ເອີ້ນວ່າໄດ້ປະກັນສັງຄົມ ໄດ້ເປີດບັນຊີທະນາຄານຝັ່ງປະເທດເຂົາໄດ້ ແລ້ວກໍແຖມຍັງເອີ້ນວ່າມີກົດໝາຍຄຸ້ມຄອງແຮງງານ ນີ້ກໍບຸນຫົວເຮົາແຫຼະເນາະ. ເຮົາໄດ້ບ່ອນຢູ່ທີ່ພັກອາໄສ ໄດ້ບ່ອນທີ່ເຮັດວຽກ ໄປຮຽກຮ້ອງເອົາສິດໃຫ້ເທົ່າທຽມຄົນໄທ ມັນເປັນໄປບໍ່ໄດ້ເນາະ. ຢ່າພະຍາຍາມເນາະ ຢ່າເຮັດເນາະທຸກຄົນເນາະ. ໄດ້ສ່ຳນີ້ກໍບຸນຫົວແລ້ວ ໄດ້ຄ່າແຮງເທົ່າກັນກັບຄົນໄທເນາະ ຊິເອົາຫຍັງຫຼາຍເນາະ. ບໍ່ແມ່ນ
นี่แหละครับพี่น้อง นี่คือเป็นบริษัทรับทำ MOU อยู่ในประเทศไทยนะครับ ระหว่างแรงงานลาวที่เข้ามาทำงานที่ประเทศไทย ก็ถือว่าเป็นบริษัทของคนไทยนี่แหละครับ ที่เขารับทำ ยังจะมาไม่เข้าใจนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่นะครับ MOU มันก็แค่ตกลงระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง ลูกจ้างที่จะทำร่วมกัน ตกลงกันว่าจะเป็นนายจ้างลูกจ้างกัน การทำ MOU เนี่ย มันไม่ใช่สัญชาติไทย เราจะไปคิดว่ามันอยากได้สิทธิ์เท่ากับคนไทย อย่างเช่นคอมเมนต์เนี่ย เขียน อันนี้คือเป็นคนลาวเฮานี่แหละครับ มาคอมเมนต์ ເຮົາທຳบัตร MOU แล้วทำไมไม่ได้สิทธิ์เท่าเทียมกับคนไทย มีคนลาว เมียนมา กัมพูชา ເພິ່ນວ່າ ทำหน้าเซ็ง ມັນບໍ່ໄດ້ແລ້ວຄັບພີ່ນ້ອງ ສັນຊາດໄທມັນຊື້ບໍ່ໄດ້ເດ້. ถ้ารับทำ MOU เนี่ยมันแค่ 11,000 ทำ MOU เนี่ยมันดียังไง หนึ่ง คุณไม่ผิดกฎหมาย ทำงานถูกต้อง กฎหมายคุ้มครอง กระทรวงแรงงานเขาคุ้มครอง ทำ MOU ดียังไงครับ คุณสามารถผ่อนรถ อยากผ่อนรถขับก็ได้อยู่ในประเทศไทย อันนี้คือเปิดบัญชีธนาคารก็ได้ เพิ่มความสะดวกสบาย ทุกวันนี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ ทุกวันนี้สะดวกมากๆ บางคนเข้ามาในเมืองไทยเนี่ย เข้ามาแบบพาสปอร์ตท่องเที่ยว ก็สามารถเปลี่ยนทำงานได้ เพราะว่ามีบริษัทเขารับทำให้ มันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนเนี่ยอยากทำก็ต้องกลับไปทำที่ลาวนะครับ ไปขอหนังสือ ไปขอเอกสาร ตกลงกันให้ยุ่งยาก ทุกวันนี้บริษัทเขาทำให้ทุกอย่างนะครับ แค่ 11,000 ให้มันถูกต้องตามกฎหมาย ผมว่าดีแล้ว สะดวกมาก อย่าไปคิดเหมือนพม่านะครับ MOU อยากจะมาเรียกร้อง อยากได้สิทธิ์นั้นสิทธิ์นี้เท่าเทียมกับคนไทย ไม่ต้องไป อยากจะทำอะไรก็ได้ เอาง่าย MOU อยากจะขายของก็ได้ อาชีพสงวนอยากทำก็ได้ อันนั้นคือความคิดพม่าแล้ว ເຮົາເປັນຄົນລາວນີ້ ເຮົາເຂົ້າໃຈພາສາໄທ เข้าใจกฎหมายไทย คิดว่าเราน่าจะเข้าใจไทยมากกว่าพม่า อย่าได้คิดแบบนั้นเลยนะครับ ผิดกฎหมาย ตำรวจจับนะครับ ເພາະວ່າໃນປະເທດໄທນີ້นะครับพี่น้อง MOU คนที่ทำงานถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย อย่างน้อยประเทศไทยเนี่ยมันก็จะลดปัญหาเรื่องแรงงานต่างด้าวที่เข้าเมืองผิดกฎหมาย ทุกวันนี้ทำไมเขาเพิ่มความสะดวกให้นะครับ คนที่อยากทำในกรุงเทพก็ทำได้ ไปลงทะเบียน ขอให้มีนายจ้าง มีบริษัทจัดหางาน เพราะเขาต้องการลดแรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมายในประเทศไทย จะได้ไม่ต้องมีข้ออ้างว่า อุ้ย ต้องกลับไปที่ลาว ต้องไปทำนั่นทำนี่ ต้องกลับไปพม่า ทุกวันนี้ในเมืองไทยเลย นี่ประเทศไทยใจดีแค่ไหนนะครับ เข้ามาผิดกฎหมายแต่สามารถแอบทำงาน ไม่อยากกลับบ้านก็ทำ MOU ต่อเลยนะครับ นี่ครับ ตามหลักแล้วเนี่ย มันไม่ได้สะดวกขนาดนี้นะเมื่อก่อน ทุกวันนี้มันง่ายเมืองไทย ขอแต่ไม่สร้างปัญหาให้กับประเทศไทย ทำงานที่ไหนก็ทำได้ งานมันก็เยอะ เราไม่ขี้เกียจนะครับ ทุกวันนี้คนลาวที่ทำงานที่เมืองไทย กูก็เห็นว่ารวยกันทุกคนเนี่ย หมายถึงว่าก็มีกินน่ะนะครับ มีกินมีใช้ ฐานะก็เปลี่ยนไป ตั้งแต่ที่ก้าวขาเข้ามาทำงานที่เมืองไทย ถ้าเราอยู่ใน สปป. ลาวเราเนี่ย ไม่ได้นะครับ เราไม่ได้เติบโตขนาดนี้นะ ผมดูอย่างน้องคนที่พูดเมื่อกี้เนี่ย เห็นไหม น้องคนที่พูดเมื่อกี้นี่ก็เป็นคนธรรมดา เป็นวัยรุ่น เขาก็มาทำงานที่เมืองไทย ร่วมกับบริษัทรับทำ MOU ให้กับแรงงาน เขาก็พออยู่พอกินนะครับ รายได้ก็ดีนะครับ อันนี้คือผมสนับสนุนนะ คนที่เข้าเมืองถูกกฎหมายอยู่ในเมืองไทยเนี่ย ผมสนับสนุนนะ อย่าไปอยู่แบบหลบๆ ซ่อนๆ เลยครับ เราเข้าไม่ถึงสวัสดิการนะครับ ใบขับขี่ก็ไม่มี ทำอะไรก็ไม่ได้ ถ้าเราอยู่ถูกต้องตามกฎหมาย ทุกอย่างมันก็เพิ่มความสะดวกสบายขึ้นนะครับ ขอแต่เราอย่าคิดเหมือนพม่านะครับ อย่าไปก่อตัวกัน อย่าไปประท้วง อย่าไปเรียกร้องนั่นเรียกร้องนี้ มันมีแต่ความวุ่นวายอยู่ในประเทศไทย ส่วนแรงงานพม่าเขาอยากเรียกร้องอะไรก็ปล่อยเขาเถอะครับ เพราะว่าพม่าเขาเป็นสหภาพแรงงาน มันก็มีกลุ่มหนุนหลังมันมี ลาวนี่มาแบบแรงงานทั่วๆ ไปดีกว่า ไม่ต้องไปเกาะกลุ่ม ไม่ต้องไปเรียกร้องนั่นนี่นะครับ เสียชื่อนะครับ หางานเก็บเงินกลับบ้านดีกว่า อย่าไปคิดเรื่องอื่น ขนาดในบ้านเฮา เฮายังบ่มีสิทธิ์เท่ากับ ขนาดอยู่ในบ้านเฮา อยู่ในประเทศลาวเองนี่ เฮายังบ่เคยเรียกร้องสิทธิ์เท่าเทียมกัน ในบ้านเฮา คนเวียดนาม คนจีนเต็มลาวอยู่ บ่เห็นได้สิทธิ์เท่าเทียมเขา เขาเหนือเฮาอีก พอเฮามาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่เมืองไทย เฮ็ด MOU สิมาเรียกร้องสิทธิ์ อยากได้สิทธิ์เท่ากับคนไทยนี่ เป็นไปบ่ได้เด้ ตำรวจจับ ผิดกฎหมายนะครับ โอเคครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่เข้ามาติดตาม อย่าลืมฝากกดแชร์ คอมเมนต์กันเข้ามาเด้อครับพี่น้อง มีความคิดเห็นจั่งใด สบายดี สวัสดีครับ